ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Tower of Fantasy กับผมปีเตอร์ซิเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำการเลือกออฟอุปกรณ์สีม่วงเพื่อดันค่า CS ให้ขึ้น 25,000 และดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาให้สูงที่สุด ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับวิธีในการดันค่า CS เนี่ยก็มีได้หลากหลายวิธี เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกไป แต่ part นี้เราจะเน้นหลักๆที่อุปกรณ์ที่เราสวมใส่ เพราะว่าณตอนนี้อุปกรณ์ที่เราสวมใส่เนี่ยถ้าเราอยากจะใส่ให้มีสีที่สูงขึ้นอย่างเช่นสีทอง กว่าที่เราจะหาสีทองมาใส่ได้อาจต้องใช้เลเวลของตัวละครเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะปลดล็อกเลเวลตามที่เขาต้องการ ซึ่งมันมี cooldown ในการปลดล็อกเลเวลเข้าไปอีกนะครับหรือว่าเราจะซื้อจากร้านค้าที่เราต้องใช้ผงคริสตัลสีทองในการซื้อแล้วก็เลเวลต้องถึงก่อนนะครับถึงจะซื้อได้พวกนี้อีกคือมันนานแน่นอนฉะนั้นหาสีม่วงมาใช้ก่อนน่าจะ work มากกว่า ถ้าเราทำของสีม่วงไปก่อนก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยไต่หอมมายาดึกดำบรรพ์ไปในชั้นที่สูงได้ เพื่อที่เราจะได้อัปเกรดเลเวลของอุปกรณ์ หาผงคริสตัลพลังงานสีทอง หรือจะเป็นพวกคริสตัลดำก็ทำอุปกรณ์สีม่วงไปก่อนได้เลยนะ ส่วนอุปกรณ์สีม่วงเราควรที่จะต้องเน้นออฟแบบไหนดี โดยพื้นฐานเนี่ยอุปกรณ์สีม่วงเขาก็จะสุ่มค่าสถานะ มีทั้งค่าโจมตีหลักและค่าโจมตีธาตุธาตุไฟธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็ง หรือจะเป็นพวกกายภาพ และก็มีค่าต้านทาน ซึ่งจะเป็นค่าต้านทานหลักค่าต้านทานธาตุค่าต้านทานกายภาพสำหรับค่า status แบบนี้นะครับในกรณีที่เป็นโจมตีเนี่ยเขาก็จะบวกโจมตีให้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีกายภาพโจมตีธาตุหรือจะเป็นค่าต้านทานหลักเนี่ยเขาก็จะบวกค่าต้านทานกายภาพค่าต้านทานธาตุแต่แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าค่าโจมตีหลักหรือว่าค่าต้านทานหลักจะบวกผลให้ทุกธาตุแต่เวลาเราทำการอัปเกรดดาวเนี่ยเขาจะบวกผลโจมตีเนี่ยให้น้อย แต่ในกรณีที่เราเลือกเล่นเป็นนักธาตุเวลาเราเสริมดาวสักครั้งก็จะมากกว่าการลงโจมตีหลักไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับคือมันจะเห็นเห็นเลย แต่การที่เราได้โจมตีธาตุเนี่ยมันก็จะได้แค่ธาตุธาตุเดียว มันไม่เหมือนโจมตีนะครับที่เราจะได้ทุกธาตุ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของเพื่อนๆแล้วล่ะว่าเราเนี่ยเล่นอาวุธอะไรเป็นหลัก เล่นสายไหนธาตุไหนเป็นหลัก ยกตัวอย่างนะครับณตอนนี้ผมเล่นธาตุสายฟ้าเป็นหลัก ก็ถึงแม้ว่าดาวของอาวุธผมจะน้อย แต่ main damage หลักของผมเนี่ยก็จะเป็นปืนคู่ M Star ฉะนั้นตัวละครของผมก็ต้องการธาตุโจมตีสายฟ้าเป็นหลัก เวลาเราหาอุปกรณ์เนี่ยก็จะหาธาตุโจมตีสายฟ้าเป็นหลักเช่นกันนะครับ จริงๆ ขอแค่มีธาตุสายฟ้าติดมา ก็ลองไปทำการเลื่อนขั้นเสริมพลังดูก่อนได้นะครับเพื่อจะลงธาตุหลักที่เราเล่น แต่ถ้าเราอยากเอาแบบครอบคลุมด้วยแล้วนะครับออฟสำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำให้หานะครับก็จะมีธาตุหลักที่เราเล่นกับค่า status พื้นฐานโจมตี 2 ค่าสถานะเข้าว่า ถ้าเราได้ 2 ค่าสถานะนี้แล้วลองไปทำการเลื่อนขั้นอัปเกรดดาวดูนะครับว่าลงได้ค่าออฟตามที่เราต้องการไหม ถ้าได้เราก็เอาไปใช้อย่างที่ผมใส่อยู่นะปัจจุบันเห็นไหมหน้ากากหรือเพื่อนๆจะลองหาเป็น3ออฟดูก็ได้เหมือนกัน เพื่อให้เกิดผลของอาวุธอีกชนิดหนึ่งด้วย อย่างปลอกแขนอันนี้นะครับก็จะมีค่าสถานะเป็นโจมตีธาตุไฟโจมตีธาตุสายฟ้า จริงๆถ้าออฟลงธาตุสายฟ้าหน่อยนะทีมธาตุสายฟ้าของผมก็จะทำ damage ได้สูงมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะไอ้ 270 ค่าตรงนี้นะครับก็ได้ไปอยู่ธาตุไฟฟ้า แต่ลงไฟก็เอามาใช้ก่อนแล้วกัน ซึ่งออฟพวกนี้นะครับก็จะมีอยู่เกือบทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกางเกง เข็มขัด แล้วก็ไหล่เนี่ยผมรอเปลี่ยนอยู่เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นลงเลือด ส่วนถ้าเป็นถุงมือกับรองเท้าเนี่ยให้เพื่อนๆเน้นหลักๆไปที่ค่า critical ทำยังไงก็ได้ให้หาค่า critical มาให้ได้แล้วก็ตามธาตุที่เราเล่น หรือเป็นค่าโจมตีหลักก็ได้นะครับอย่างน้อย และทำการอัปเกรดดาวให้ลงค่าสถานะ critical อย่างค่าสถานะของถุงมือเนี่ยผมได้ critical มาลงไป 3 ครั้งนะครับบวก critical มาพันหน่อยๆ ตอนนี้ค่า critical ของตัวละครของผมอยู่ที่ 3,042 ก็ทำให้เพิ่มอัตรา critical นะครับ 31.85% ในกรณีที่ผมถอดแขนชิ้นหนึ่งนะ ลองถอดไปดูนะครับบึ้ม ตอนนี้ critical ก็จะเหลือแค่ 1,320 ทำให้อัตรา critical เนี่ยก็จะอยู่แค่ 13.82% คือโดยพื้นฐานแล้วปลอกแขนน่ะเขาจะมีค่า critical พื้นฐานของเขาอยู่แล้ว และตัวสีเขียวนี่ก็คือการเสริมพลัง โดยรวมก็บวกไป 500 กว่าเลยนะ ยิ่งมีออฟบวก critical ไปอีกพันกว่า ผลที่ได้เนี่ย critical ก็เลยสูงอย่างที่เห็น เกมนี้ critical 1,000 ก็เหมือน critical 10%ตีง่ายๆแบบนั้นไปก่อนนะครับ ถ้าเราอยากให้ critical 100%เนี่ยก็ควรทำ critical ให้สัก10,000นะครับ หรือ 9,000 กว่าๆก็น่าจะถึงแล้วนะ ฉะนั้นก็ต้องไปหาทั้งถุงมือและก็รองเท้านะครับรองเท้าก็มีค่า critical เหมือนกัน แต่อาจจะออกยากหน่อยนะ ส่วนในการอัปเกรดดาวเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เหมือนกันนะครับในการอัปเกรด สมมุติว่าในกรณีที่เราจะอัปเกรดไหล่เราก็ต้องไปหาไหล่มานะครับในการอัปเกรด จะเพิ่งไปย่อยหรือรีไซเคิลนะ เพราะว่ามันจะได้หินที่ให้ค่า EP ค่อนข้างน้อย หินหรือคริสตัลเนี่ยจะบวกแค่ 5 เห็นไหมก็เดี๋ยวผมลองซื้อในส่วนไหล่ตรงนี้มาให้ดูนะครับอ่ะซื้อมันเลยนะครับ เกาะนี้นี่ครับเกาะไหล่ คราวนี้นะครับลองทำการเลื่อนขั้นดู เรากดอุปกรณ์สีฟ้าไปก่อนนะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะให้ค่า EP ถึง 200 แต่ในกรณีที่เราจะเอาไปทำการรีไซเคิลนะครับเราก็จะได้มา 20 คือมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว ในกรณีที่เราแปลงเป็นคริสตัล EP ที่เราได้เนี่ยจาก 200 ก็จะเหลือแค่ 100 ฉะนั้นถ้าเราจะอัพเป็นส่วนๆ แนะนำว่าอย่าไปรีไซเคิลนะครับหาของในส่วนนั้นแล้วก็เอาส่วนที่เกินมาเวลาเราอัพดาวเต็มแล้วเนี่ยค่อยทำการย่อยทีหลังก็ได้ อย่างนี้จะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่า ส่วนวิธีการหาอุปกรณ์สีม่วงนะครับหลักๆที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ได้มาจากร้านค้า 3D คริสตัลโดยใช้ผงคริสตัลพลังงานในการแลกซึ่งผงคริสตัลพลังงานเนี่ยเราก็จะได้หลากหลายวิธีมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น rune หนอน อย่างคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ ผมลงเทคนิควิธีการหา rune การสู้ ต่อให้แม้ว่าเราพลังน้อยกว่าเยอะ เราก็ยังสามารถสู้ได้นะครับก็สามารถไปดูกันได้นะ ตรงนี้เราก็จะได้ผงสีม่วงมาเยอะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับหอคอยมายาดึกดำบรรพ์ตรงนี้ถ้าเราผ่านไปเยอะเนี่ยเราก็จะได้มาเยอะเหมือนกันนะครับอย่างชั้นแรกๆ ยิ่งรีสัปดาห์อีกนะครับก็จะได้เยอะไปอีก ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปะทุสุดเขตแดน การเลือกลงปฏิบัติการร่วม ไปลุ้นของสีม่วงเอา ว่ามันออกตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าออกก็ดีถ้าไม่ออกก็แย่ ฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับทำสีม่วง4ดาวไปก่อนเนี่ยน่าจะทำให้เพื่อนเล่นได้ง่าย มากกว่าไปรอสีทองทีเดียว อีกอย่างการที่เราจะซื้ออุปกรณ์สีทองเนี่ยอย่างที่เห็นเขาก็ใช้ผงคริสตัลคนละชนิดอยู่แล้ว ฉะนั้นดองไปก็เท่านั้นนะครับซื้อมาก่อนอัปเกรดดาวก่อนก็จะเก่งกว่า ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับมาแนะนำแนวทางการทำอุปกรณ์สี่ดาวแล้วก็การเลือกออฟนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีประโยชน์กัน ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับโอ้โห เป็นไง มีธาตุสายฟ้าเยอะก็ตีแรงนะครับ ถ้ามีธาตุไฟด้วยก็จะแจ่มมาก เล่นเป็นธาตุ จะเกิดผลที่สุดนะครับ ฟันไปโกด30,000ไม่ขี้เนี่ย ถ้าขี้นี่60,000ครับ สงสัยต้องขี้ 50% นะครับ กว่าจะไปทำได้ โอ้ยากอยู่ดี
かかってこい。時間の無駄だ。かかってこい。
ここで葬って全部もらっ
その程度。
全部もらった。
時間の無駄だ。
めんどくせえ。
うるさい。黙れ。ここで終わる。